ตำแจ่วกุ้งพี่น้อง กุ้งยายทิพย์ก็แกะไว้เรียบร้อยแล้ว ยายทิพย์ก็สิตำใส่บักกอก กุ้งยายทิพย์แกะล้างเรียบร้อย ตำเลยพี่น้อง ตำให้เนื้อกุ้งมันละเอียด ใส่บักกอกลงไปเลย ใส่บักนาวลงไปจักหน่อย มันสิส้มโพดเนาะพี่น้อง ใส่น้ำปลาร้าลงไป ใส่ชูรสลงไป โอ้ เลย